ตัวนี้เป็นกล้อง Tapo นะครับ เป็นกล้อง Tapo 3 รุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะ ชื่อรุ่นว่า C260 ตัวนี้เป็นความคมชัด 4K ข้อดีของกล้องตัวนี้ก็คือเป็น Tapo รุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่เป็นกล้องภายในที่มีความคมชัดสูงถึง 4K นะครับ 2160p เป็นกล้องภายในที่มีระบบ AI นะครับ จดจำใบหน้าได้ กล้องรุ่นนี้เป็นกล้องภายในที่ดีมากๆ แล้วก็ชัดมากๆนะครับ ข้อดีของ AI ก็คือมันจดจำใบหน้าได้ พอจดจำใบหน้าได้นะครับ เวลาดูภาพย้อนหลังเนี่ย มันจะดูง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะ เวลาไล่หาเหตุการณ์ก็คือไล่เจอในเวลาแป๊บเดียวนะครับ อันนี้คือข้อดีของ AI ที่จดจำใบหน้านะครับ เดี๋ยวลองมาดูอีกรุ่นหนึ่งตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เหมือนกัน รุ่นใหม่ล่าสุดเลยเป็น Tapo จริงๆ มันต้องวางอย่างนี้นะ เอาไปติดตั้งภายนอกจะเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าเอาไปติดตั้งภายในเนี่ย ก็จะตั้งในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็น Tapo เลนส์คู่ ชื่อรุ่นว่า C246D นะครับ C246D ตัวนี้เป็นกล้องรุ่นใหม่ อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นเลนส์คู่นะครับ ตัวนี้มีข้อดีที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือเป็นเลนส์คู่ที่มีความคมชัดมากถึงเลนส์ละ 3 ล้านพิกเซลนะครับ 3 ล้านพิกเซล 3 ล้านพิกเซล มีทั้งระบบไฟ LED กับอินฟราเรดนะครับ ผมทำงานแยกกันนะ เป็นกล้องรุ่นใหม่ที่ใช้ได้ทั้งภายนอก แล้วก็ภายในมาตรฐานกันน้ำ IP65 นะครับ สามารถติดตั้งภายนอกได้ด้วยนะ ตัวนี้ภายในก็ได้นะครับ เป็นกล้อง robot ที่ผมว่ามันน่ารักดี เป็นเลนส์คู่แสดงภาพพร้อมกันทั้ง2เลนส์นะครับ ข้อดีจุดเด่นของตัวนี้คือติดได้ทั้งภายนอกภายใน เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย ราคา 2 รุ่นนี้พอๆกัน ราคาพอๆกันเลยนะ แต่ตัวนี้จะเป็นกล้องเลนส์เดียวแต่ความคมชัดสูงมาก ตัวนี้เป็นกล้องเลนส์คู่ ความชัดเลนส์ละ 3 ล้านพิกเซล มี 2 เลนส์แสดงภาพได้พร้อมกันนะครับตัวนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Tapo C100 สามารถติดตั้งได้หลายรูปแบบนะครับ เป็นกล้องตัวเล็กๆ น่ารักนะครับ ตัวนี้ราคาถูกมากหลักร้อยนะ ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ความชัดเป็น 1080p นะครับ ใช้ดีเหมือนกันตัวนี้ผมก็ใช้อยู่ใช้มานานแล้วครับ ภาพกลางคืนกลางวันโอเคเลย น้อยไม่ค่อยมีนะครับ กับราคาที่ถูกมากเป็น Tapo 400 นะ ใครสนใจสั่งซื้อทั้ง 3 รุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ ใช้ดีทั้ง 3 ตัวเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมชอบตัวนี้สุดเลยนะครับ AI จดจำใบหน้านี่คือแบบใช้แล้วจะติดใจจริงๆนะครับ ตัวนี้โอเค